สวัสดีครับ มื้อนี้กำลังพาเบิ่งสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนนะครับ อยู่นี่แหละครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ แถวบ้าน บ้านอะไรนะ บ้านแก่งนางสานแวนะครับ นี่ทุเรียนนะครับ จะเป็นสวนของคนรู้จักนะครับ นี่ทุเรียนนะครับ ลูกใหญ่แล้วนะครับ ทุเรียนเนี่ยก็หลายต้นนะครับ เป็น 60 ต้นนะครับ นี่ดกมาก อันต้นนี้น่าจะเป็นหมอนทองนะครับ นี่ หมอนทอง ก็กะดูแล้วก็ประมาณสักประมาณ 50 ลูกนะครับ ต้นนี้ 50 ลูกนะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยครับ หมอนทองแล้ว อันนี้ก็หมอนทองอีกนะครับ หมอนทอง ตัวนี้หมอนทองนะครับ โอ้ย ตัวนี้ก็หมอนทองครับ ต้นนี้ก็หมอนทองนะครับ แปลว่าลูกโตแล้ว นี่ครับนี่ อันนี้คือทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสัก 50 ลูกครับ มันย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้นนี้ลูกใหญ่สุดละที่ดูมานะครับ เพราะว่าต้นใหญ่นะครับ โอ้ ลูกใหญ่มากครับต้นนี้ ดูครับ ฝ่ามือนะครับ ดูฝ่ามือ ดูฝ่ามือนะครับ นี่ เท่าฝ่ามือแล้วนะครับ แต่ลูก ต้นนี้ประมาณ 60 กว่าลูกนะครับ ทุเรียน อันนี้จะเป็นหมอนทองนะครับ นี่ ดูนะครับ กำปั้นก็เล็กกว่าแล้ว อันนี้เป็นปลูกที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ มุกดาหารนะ ปลูกทุเรียนเป็นเลยนะครับ มุกดาหารนะครับ นี่เยอะแยะนะครับ ลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะครับ นี่ ต้นนี้ครับ นี่ลูกเยอะมาก สวยงามนะครับ อันนี้คือครั้งแรกนะครับที่มาสวนทุเรียนนะครับ นี่ หมอนทองนะครับ นี่ เต็มต้นเลย ก็น่าจะได้จองมาอยู่นะครับ เอาไว้กินนะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนปลอดสารเนาะ ปลูกเองครับ อยู่ใกล้จังหวัดตัวเองด้วย อยู่ใกล้บ้านครับ ไปดูต่อไปดีกว่า นี่ครับต้นนี้ สวยงามนะครับทุเรียนนะครับ หาที่ไหนได้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับว่า ครั้งแรกนะครับที่ เข้ามาสวนทุเรียน สดๆเป็นๆนะครับ ไม่เคยไปที่ไหนเลย อันนี้นะครับโอ้ ลูกเต็มอยู่เลยนะครับแต่ว่า ไม่เท่าไหร่ ลูกไม่โตเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆนะครับก็เลาะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ดูนะครับนี่ เต็มนะครับ สวยงามนะครับ ทุเรียนนะครับ นะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เห็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ก็ สุดยอดนะครับ แต่ต้นก็ดีครับดี โอ้ลูกนี้ใหญ่มากนะครับ อันนี้นั่นจะเป็น แต่งเป็นไร้เมล็ดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นี่ อันนี้คือทุเรียนไร้เมล็ดนะครับของ ลูกเจ้าของสวนนะครับนี่ลูกโตแล้วนะครับ สวยงามมาก นะครับ ทุเรียนนะครับ สุดยอดนะครับทุเรียนเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยว โอ้ต้นนี้ก็ ดูดีครับดูดีต้นนี้ สวยงามสวยงามนะครับทุเรียนนะครับ
หนุ่มนครพนมนะครับสำหรับหัวหน้าผู้นำทีมงานคณะเพชรบ้านโป่ง
นะครับก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับนะว่าจะไปติดต่อก่อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับลาไปด้วยบรรยากาศทุเรียนเต็มต้นนะครับ แสงอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เอากล้องโกโปรมานะครับ เดี๋ยวลาต้นนี้ดีกว่ารู้สึกว่าต้นลูกโตนะครับ ต้นนี้ลูกโตมากนะครับ ผมเห็นแล้ว อันนี้คือโตสุดเลยนะครับ ลูกนี้ต้นนี้นะครับ โอ้โห ประมาณสองลูกนี้ได้กินก่อนเพื่อนนะครับ ลูกนี้กับลูกนี้นะครับ น่าจะได้กินก่อนเพื่อนนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมีที่คลิปสั้นให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับทุเรียนนะครับ ก็ถ่ายไว้เยอะอยู่นะครับ สวยงามครับ